ตอน ถีบกระดาน
เงา เงา ถีบกระดานเนี่ยสนุกจริงๆเหมือนเล่นสกีเลย
ก้าวแต้มเคยเล่นสกีเหรอ
ไม่เคยหรอกแต่เดาว่าคงคล้ายๆกันสีสวาทมาเล่นด้วยกันไหม
ไม่ละเดี๋ยวตัวเปื้อน
ฉันอยากเล่นแต่ฉันเล่นไม่เป็นน่ะ
เดี๋ยวฉันสอนให้พี่ชายชาวประมงแถวเนี้ยสอนฉันมาอย่างดีรับรองว่าไม่ยากพี่ชาวประมงเล่าว่าตามปากแม่น้ำต่างๆเวลาน้ำทะเลลดจะเกิดเป็นหาดเลนกว้างใหญ่ไพศาลเขาจะถีบกระดานออกไปจับกุ้งหอยปูปลาที่ตกค้างอยู่ตามเลนพี่ชาวประมงจะใช้กระดานกว้าง1 ศอกยาว1 วามีปลายงอนแบบนี้เป็นพาหนะในการเดินทางจับปลาเขาจะเอาตะกร้าใส่ปลาวางด้านหน้าแล้วจะนั่งคุกเข่าด้านท้ายของกระดานมาวิเชียรมาศลองลงมานะเอาขาหน้าจับไว้ด้านหน้าถ้าเป็นคนเขาจะใช้มือจับ
แม้วันนี้ก้าวแต้มเก่งจังเรียนรู้จากพี่ชาวประมงได้เร็วเชียว
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่ฉันสนใจนี่
เรื่องเล่นสนุกขอให้บอกก้าวแต้มไม่เคยพลาด
อยู่แล้วครับผม แล้วคราวนี้วิเชียรมาศก็ใช้ขาหลังถีบลงไปในเลนกระดานก็จะเลื่อนไปข้างหน้า
ฉันกลัว
ลองดูสิถีบเบาๆก่อนก็ได้
ชัยโย ถีบกระดานเป็นแล้ว
เย้
สนุกจังเลย
แล้วพบกันใหม่นะคะ